ได้รับกระเป๋าสตางค์ไปแล้วเปิดดูได้นะคะ หลายคนได้รับกระเป๋าสตางค์แล้วทักมาคุณพินพี่ได้รับกระเป๋าสตางค์แล้วต้องทำยังไงเอ่ยพอพินถามนะคะ ยังไม่ได้เปิดกระเป๋าสตางค์ดูเลยได้รับไปแล้วนะคะ เช็คดูความสวยของกระเป๋าสตางค์ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวหลังจากใช้นะคะ ก็จะกลับมารีวิวพินค่ะ คุณพินใช้แล้วปังมากๆ เหมือนกับหลายท่านที่รีวิวให้นะคะ ได้รับกระเป๋าสตางค์ไปแล้วเปิดดูได้ไม่เป็นไรค่ะ แต่วันที่เราจะเริ่มใช้กระเป๋าสตางค์คือเริ่มเอาเงินใส่ในกระเป๋าสตางค์ให้เริ่มในวันเกิด เกิดวันไหนนำเงินใส่ในกระเป๋าสตางค์ในวันนั้นค่ะ เกิดวันจันทร์นำเงินใส่ในกระเป๋าสตางค์วันจันทร์ เกิดวันอังคารนำเงินใส่ในกระเป๋าสตางค์ในวันอังคาร ถ้าพูดถึงการเปลี่ยนดวงการเงินนะคะ จะมีฤกษ์อยู่สามวันค่ะ คือฤกษ์วันเกิดเรา ฤกษ์ที่ซินแสหลายท่านแนะนำที่เป็นฤกษ์มงคล หรือไม่งั้นก็ฤกษ์สะดวกนะคะ ถ้าพินแนะนำพินจะขออนุญาตให้ใช้ฤกษ์วันเกิดค่ะ เราจะเปลี่ยนดวงการเงินของเรา เราต้องยึดจากวันเกิดของเรานะคะ หลายคนคงจะเคยไปดูหมอดูใช่ไหมคะ หมอดูจะบอกว่าใกล้วันเกิดแล้วให้ระวัง หรือบางคนหมอดูก็จะบอกว่าใกล้วันเกิดแล้วจะโชคดี เพราะทุกๆวันเกิดของเราเป็นวันเปลี่ยนดวงของเรานะคะ ใช้เคล็ดลับของการเปลี่ยนดวงการเงินในวันเกิดได้เลยนะคะ